บ้านจ่อยรวมมิตรชีวิตใหม่ภรรยากับลูกสาวอีก 3 คน หากยังจำกันได้เมื่อเดือนที่แล้วเพิ่งมีข่าวที่ดูเหมือนจะพูดถึงจ่อยไมค์ทองคำหรือพี่จ่อยรวมมิตรคงชาตรีนักร้องผู้โด่งดังจากการเป็นแชมป์การประกวดไมค์ทองคำหนึ่งโดยข่าวนั้นระบุโดยเพจ Facebook ดังว่านักร้องรุ่นใหญ่ที่เป็นนักร้องสร้างชื่อให้ค่ายเพลงดังจนเพลงขึ้นติดอันดับต้นๆของสถานีวิทยุทั่วประเทศมาแล้วได้หมดสัญญากับค่ายไปแบบเงียบๆทั้งที่ก่อนหน้านั้นนายห้างคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับตำแหน่งบริหารหมาดๆสั่งการให้ผู้บริหารค่ายเตรียมจัดการต่อสัญญาให้เรียบร้อยเพราะถือว่าเป็นนักร้องสร้างชื่อและมีแฟนเพลงทั่วประเทศรู้จักทั้งเพลงทั้งตัวนักร้องแต่ไม่รู้ว่าเหตุใดการสั่งการของนายห้างมือใหม่ไม่เป็นผลจนสัญญาของนักร้องสร้างชื่อให้ค่ายคนนี้หมดลงแบบไร้การติดต่อจากทางค่ายงานนี้ไม่รู้ว่าอย่างไรแต่ตอนนี้ก็สามารถเปิดเผยชื่อได้แล้วเพราะนักร้องชื่อดังจ่อยไมค์ทองคำได้ออกมาประกาศว่าตัวเองเป็นศิลปินอิสระแล้วโดยทางเพจ Facebook ดังกล่าวโดยทางเพจ Facebook ดังได้ออกมาช่วยโปรโมทจ่อยไมค์ทองคำเพื่อช่วยหางานหลังเป็นศิลปินอิสระว่าจ่อยรวมมิตรหลังเป็นอิสระเดินสายรับงานรัวๆอีกหนึ่งศิลปินสร้างชื่อให้กับทางต้นสังกัดตั้งแต่ซีซั่นแรกของรายการไมค์ทองคำสำหรับพี่จ่อยรวมมิตรคงชาตรีที่เป็นศิลปินภายใต้สังกัดค่ายมาตั้งแต่ประกวดชนะเป็นแชมป์ไมค์ทองคำหนึ่งจนกระทั่งอยู่จนครบสัญญาและออกมาเป็นศิลปินอิสระกว่าจะตั้งหลักชีวิตได้ตอนนี้การรับงานเริ่มลงตัวมากขึ้นรับงานได้อิสระทุกพื้นที่รับเองดูแลเองเจ้าภาพงานวัดงานประจำปีงานกาชาดจังหวัดจ่อยรวมมิตรได้เปิดเผยเกี่ยวกับลูกๆและครอบครัวว่าทุกวันนี้แฟนก็ดูแลเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายต่างๆลูกสาว3 คนหากอนาคตจะให้กลับไปใช้ชีวิตบ้านนอกทำนาแบบสมถะก็รับได้ก็มีบ้านรถและซื้อที่ดินที่จังหวัดยโสธรบ้านแฟนอีกไร่กว่าเท่านี้ก็ภูมิใจมากแล้วหนุ่มลูกชาวนาจากจังหวัดสุพรรณบุรีที่ประกอบอาชีพก่อสร้างเลี้ยงปากท้องได้มาร่วมประกวดร้องเพลงในรายการชิงช้าสวรรค์ไมค์ทองคำซีซั่นแรกในปี 2557 ทำเปลี่ยนชีวิตหมดหนี้ครอบครัวสุขสบาย